นี่คือไมค์ TNW นะครับ รุ่น K18 ที่ผมชอบมากเลย เสียบต่อที่ตูดมือถือแล้วเปิด Echo ประมาณสัก 40% นะ เพราะมากที่ผมนำมาใช้เป่าปี่น้ำเต้าเล่นดนตรีเป่าขลุ่ยนะครับ เพราะสุดๆนะครับผมเสียงอย่างกับสตูดิโอแจ่มๆเลยนะ ตัวนี้ก็ได้แนะนำไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้เป็นรุ่นที่บอกเมื่อกี้นะ TNW K18 อ่ะก็อันเมื่อกี้ก็ร้องเพลงได้นะ ส่วนคือจะบอกกันว่าให้ดูนิดนึง ไอ้ตรงที่สายเขาเนี่ย TNW K18 จะเป็นอย่างนี้คือสามารถเสียบต่อเข้ากับก้นหรือตูดมือถือได้เลยตรงจุดที่ชาร์จนะ แล้วส่วนอันนี้ก็จะไปต่อกับไม่แน่ใจว่ากับโน้ตบุ๊กได้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจต้องไปดูอีกทีหนึ่ง แต่มือถือชัวร์นะ เพราะว่าผมใช้กับมือถือ ส่วนรุ่นต่อไปที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับ เป็น TNW K 16 นะครับผม นี่ภูมิใจนำเสนอ แล้วก็ไฟนะ ผมก็ใช้อันนี้ นี่เห็นไหมนี่ อันนี้ก็ TNW เหมือนกัน Z60 60 วัตต์ TNW ดีมากเลยนะครับผม พอทุกอย่างดี 2 อย่างดีแล้ว ผมก็เลยคิดว่าผมจะอุดหนุนไมค์ที่ใช้ต่อกับ sound card อันนี้ให้คนที่เขามาส่งแกะแล้วนะนี่ อันนี้คืออย่างที่บอกดูนะครับ รุ่น K16 นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ มีแถมขาตั้งมาให้ด้วยนะครับผม Professional Condenser เป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไมค์คอนเดนเซอร์ไมโครโฟนที่แจ่มก็คือว่ามันตัดเสียงภายนอกด้วยนะ ที่เช่นรถวิ่งผ่านฝนตกนะครับ แล้วผมได้ดูที่เขา test ทดสอบแล้ว ปรากฏว่ามันเพราะมากเลยเทียบกับไมค์หลักเป็นหลายพัน อันนี้ผมชอบเสียงนุ่มกว้าง แล้วก็มีมิตินะ ใช้คำนี้นะ ก็ยังไม่เคยใช้แต่คิดว่าดีแล้วก็ราคาไม่กี่ใบแดงเองนะครับผมนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะ ก็ที่เขาแถมมาให้มีนี่ด้วยที่จับไมค์กันสะเทือนนะ กันไมค์สะเทือนนะครับ เขาเรียกอะไรผมลืมไปแล้วนะนี่แล้วก็มีสายมาให้นะครับ ต่อที่ตูดไมโครโฟน 1 อัน แล้วไปต่อที่แจ็คนะครับ ที่ sound card นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้แจ็ค 2.5 หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับผม แล้วก็นี่มีที่ตั้ง ยังไม่ได้แกะออกจากพลาสติกนะ มีที่ตั้งแล้วก็ ขาตั้งไมค์สามารถยืดได้ตรงนี้ดึงขึ้นยืดมาได้นี่ เมื่อมันยืดขึ้นมาจะยืดยาวประมาณนี้นะครับ แต่ว่าข้างบนไม่ใช่แบบนี้นะ ไอ้เมื่อกี้เป็นของ มันเป็นของอะไร ผมซื้อมาหลายอย่างแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นตรงๆนะครับตรงๆแล้วก็ จะเสียบต่อกับ อันนี้จะเข้าข้างล่าง แล้วก็ มีอันนี้อ่ะ เดี๋ยวผม ต่อให้ดูเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะ มีคำแนะนำ เอกสารประกอบมาด้วย Internet Karaoke Recording Microphone นะครับ นี่ ก็ อธิบายข้อควรระวัง แล้วก็ เกี่ยวกับสเปคของ ไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่น่าจะใช้คำว่า shock wave ผมไม่ชัวร์ เดี๋ยวแกะมาให้ดู แล้วเดี๋ยวไม่ใช้ดีอะไรยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาบอกในตอนต่อไปแต่ดูที่เขารีวิวหลายๆเจ้า โอเคนะ นี่ ตรงนี้นะก็หมุนออกเนี่ย มันจะดึงขึ้นมาได้เห็นไหมครับ นี่ถ้าเราดึง แล้วก็ถ้าเราต้องการยาวแค่ไหน เราก็หมุน ไปทางตามเข็มนาฬิกามันจะแน่นนะครับผมถ้าเกิดคลายออกแล้วก็ดันขึ้นลงได้นะ ส่วน ขาตั้ง ฐานใช้คำว่าฐาน ก็จะมีน้ำหนัก พอประมาณเพื่อจะถ่วงไม่ให้ล้ม นี่นะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่ อ๋ออันนี้ก็คือมีเกลียวนะ เดี๋ยวไฟพอไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับเนี่ย เปิดไฟก่อน จะมีเกลียวนี่นะตรงนี้นะ ตรงนี้หมุนเข้าไปเลยนะครับผม หมุนทวนเข็มเอ้ยหมุนตามเข็มนาฬิกา นะ หมุนจนแน่น แน่นแล้วนะครับ นี่ผมวางตรงนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ต่อไม้เดี๋ยวผมคลายสายนิดนึง เดี๋ยวจะได้ลองแล้วว่าเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับ จัดรายการ เล่นดนตรีเป่าขลุ่ย แล้วก็เล่าเรื่องผีในต่อๆนะครับผม อนาคตในแอปแดง ก็ บ้านแดงก็มีแววว่า จะทำการ ไลฟ์ด้วย เดี๋ยวรอเวลานิดนึงผมจะตั้งความสูงประมาณนี้นะ นี่นะ เอาไม่สูงมาก นี่จะมีตรงนี้ แล้วก็ สมมุติว่าเราจะต่อกับไมค์นะครับ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ก่อน นี่มันหมุนออกได้นะที่ก้น แล้วข้างบนก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ผมไม่เคยใช้รุ่นนี้นะ แต่คิดว่าน่าจะใช่ เอาไมค์มานะ ตอนนี้เสียบลงไป นะครับ แล้วก็มันจะมีขีดตรงข้างบนตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะ มองเห็นไหม อันนี้ จะมีขีดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ นะ ใส่เข้าไป ตรงขีดเนี่ย จะต้องใส่ให้ตรงกับ รูข้างใน มันจะมีหลุมอยู่ข้างๆ เห็นไหม ตรงนี้ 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 เห็นใช่ไหมที่ปลายนิ้วผมชี้นะ ก็คือใส่ลงไปให้มันตรงกัน แป๊บหนึ่ง นี่ ลงแล้ว แล้วก็เอานี้มาหมุน นะครับ หมุน เพื่อจะยึดมัน ใส่ให้ตรงล็อก ตรงเกลียวนะครับ ใส่ให้ตรงเกลียว อันนี้คือตรงละ นะ ตรงละ ตัวนี้ก็จะมี3รูนะครับ 3รู ให้ตรงกัน กดตรงนี้ก่อน กดตรงนี้ลงไปก่อน แล้วถึงจะยัดเข้าไปนะ ยัดเข้าไป นี่ ดู กดตรงนี้ กดตรงนี้ เบาๆ ให้มันยุบลงไป แล้วก็เหมือนเป็นเหมือนสปริง แล้วก็ยัดเข้าไป พอมีเข้าสุดปุ๊บ มันจะมีเสียงดังแต๊ก แล้วก็ปล่อยนะครับผม อย่างนี้ก็ติดละ แล้วก็ ตรงปลายด้านบนนี่นะ ตรงนี้สามารถ ขันให้มัน เอียงได้นะครับ นี่ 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 เอียงได้นะ หมุนนะ ตัวเนี้ย เราก็ หมุนต่อกับปลายนี้ครับผม นี่ นะ เสียบรูเข้าไปนะ นี่ มีรูอยู่ เสียบกับที่ตั้ง นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว นะ ก็จะเป็นที่ตั้งสำหรับร้องเพลงได้เรียบร้อยนะครับสำหรับไมค์ รุ่น K16 นะครับยี่ห้อ TNW นะครับ ผมฟังที่เขารีวิวเสียงไพเราะสุดยอด ในราคาไม่กี่ใบแดงคือต้องบอกว่า ไม่แพงเลยนะครับผมอุปกรณ์แค่ ขาตั้งอะไรนี่ก็คุ้มแล้วนะเห็นไหม แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปเทสดูนะครับว่า เมื่อเสียบเข้ากับ sound card แล้วเสียงเพราะหรือเปล่านะครับผมใครสนใจก็ดูที่ลิงก์ที่แนบมาได้บนจอข้างล่างด้านซ้ายจอนะครับ นี่ เห็นไหม เยี่ยมเลยเห็นไหมครับ นะ ไมค์สวยแจ่ม นี่ สีดำ ครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือเสียงจากไมค์ TNW K 16 ที่ผมชอบราคา ไม่กี่ใบแดงนะครับอันนี้คือผมต่อเข้ากับ sound card นะ sound card ก็อันนี้คือปิดเอฟเฟกนะครับผมปิดเอฟเฟก นะปิดเอฟเฟกต่อไปจะเพิ่มเอฟเฟก สักประมาณ 25% นะครับ เสียบต่อกับ sound card นะครับ sound card ก็ตัว ไม่เกิน1ใบเทานะครับไม่เกิน1ใบเทา นะครับประมาณสัก ตอนนั้นซื้อโอ้ตัวนี้ซื้อมานานแล้วเกือบจะ2ปีนะครับผมมี2ตัว นะครับประมาณ7ใบเทาหรือ6ใบเทามันมีช่วงเซลล์อ่ะ ก็ สำหรับ เดี๋ยวจะแนะนำ sound card ด้วย นี่นะตอนนี้เปิด 40% นะครับผม ของใหม่ TNW นะครับผม ถ้าผมพูดด้านข้างๆฮัลโหล test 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 ฮัลโหลฮัลโหล test test ตอนนี้ 50% ของเสียง Echo นะครับเพราะไหมครับผมเพราะไหม ต่อไป 75% เสียง Echo ครับ และต่อไป อันนี้คือ 100% เสียง Echo นะครับ ไมค์ TNW ถ้าพูดข้างๆนี้ ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test test เกิดข้างนี้ ฮัลโหล test test ได้ยินไหมครับเพราะไหมครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาขลุ่ย มาเป่าดูนะครับว่าเป็นเช่นใดนะครับรอแป๊บหนึ่งขลุ่ยและปี่น้ำเต้า อ่ะนี่ผมลอง มาเป่าใหม่เมื่อกี้ผมตั้งไมค์ผิดนะด้านที่เป็นตัวอักษรยี่ห้อ TNW อ่ะรุ่น K16 อ่ะ ผมดันไปเอาไว้ข้างนอกตอนนี้ผม ปรับใหม่นะ ให้ทุกคนดูนิดนึง มันจะมีที่เป็นตัวอักษรเห็นไหมครับ ต้องเอาไว้ที่เราจะพูดนะ เมื่อกี้ผมไปเอาอีกด้านหนึ่งมาไว้นะ เนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้มันน่าจะชัดเจนกว่าถ้าอยู่ด้านหน้านะ เดี๋ยวผมจะลองเป่าด้านข้างๆดูนะครับว่าเสียงเพราะไหมนะครับ ต่อไปถ้าเป็นขลุ่ยที่ เราใหญ่ขึ้นหน่อย ไม่หลุดออกนอกจอ ขยับเก้าอี้ คือเมื่อกี้ประมาณห่างจากที่เป่าคืบครึ่งครับผม ถ้าผมขยับห่างมา2คืบโดยประมาณ พอตั้งถูกด้านนะ มันก็ดังขึ้นนะ นี่ผมหันไมค์นะครับหันไมค์ มาทาง ที่ผมอยู่ครับผมจะมาไกลๆ ตั้งในระดับขนาด ดูที่ว่า จะได้ยินเสียงไหม ถ้า ห่างออกไปเลย เยอะเลยนะ ห่างมาเยอะๆเลย ได้ยินเสียงพูดของผมไหมครับ ก็ตอนนี้ผมก็ขับเข้ามาใกล้ๆจุดที่ห่างประมาณคืบหนึ่ง ถ้าผมพูดใกล้ๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลดเสียงสวัสดีครับโอเคอันนี้เป็นการทดสอบไมค์ TNW K 16 นะครับ ราคาแค่2ใบแดงกว่าๆณวันนี้วันที่21นะ น่าจะ21นะกันยายน2568นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับเสียงขลุ่ยซึ่งผมก็เป่าความดังเท่าๆกันนะ ลองเสียงปี่อีกทีหนึ่งอันนี้ไม่เปิดเอฟเฟกต์ อยู่ห่าง ข้างหน้าประมาณสัก1คืบ ถ้าเกิดผมใส่เอฟเฟกต์ 40% ประมาณนี้นะครับ ถ้านี้ใช้เสียงนี้ ปิดเอฟเฟกต์ แล้วตอนนี้จะลองหันข้างๆโดยผมจะลองเป่าขลุ่ยดูนะ สมมุติว่าประมาณนี้ อันนี้ห่างประมาณ1คืบ ครับเป็นไงบ้างครับ ชอบไหมเสียงแบบนี้นะครับถ้าเทียบกับราคา เป็นไงบ้างแต่ถ้าพูดใกล้ๆนี่ก็โอเคนะ โอเคอยู่ใกล้ๆเนี่ย คิดว่าเหมาะกับการใช้ใกล้ๆหน่อย เพลงที่เล่นนี่ผมแต่งทำนองเองนะครับผม คิดขึ้นมาเอง เป็นยังไงบ้างก็ลองตัดสินใจดูว่าชอบไหมนะครับผม ก็ถ้าเป็นความคิดผมก็คือเหมาะกับการพูดอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมากอันนี้ประมาณ1คืบได้ยินดีไหมครับ ได้ยินไหมครับฮัลโหล test test ถ้าครับ2คืบก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมได้ยินไหม ถ้า1 2 3คืบจะประมาณนี้ครับ ถ้าไปอีก4คืบยังได้ยินไหมครับ นะก็ ราคา เบามากๆนะครับผมกับคุณภาพระดับนี้เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ถ้าเกิดผมปรับ ใน sound card ให้เสียงสูงขึ้น ปรับเบสให้ต่ำมากสุดและตรงกลางไม่ปรับอะไรเลยเสียงผมจะเปลี่ยนไปประมาณนี้ ถ้าลดเอฟเฟกต์อันนี้คือไม่ใช้เอฟเฟกต์เลยนะครับเป็นไงบ้างครับผมเพราะไหมครับผม เพราะไหมครับ เพราะไหมครับเพราะไหมครับผมเพราะไหมครับสวัสดีครับ อันนี้ถ้าวางข้างๆเป็นไงบ้างครับเพราะไหมครับผมเพราะไหม แต่ถ้าเกิดตรงนี้ก็คือข้างหน้าใกล้ๆสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับ ก็มา รีวิวให้ดู เพียงเท่านี้นะครับผม ชอบไม่ชอบ แล้วแต่ ทุกคนได้ฟังกันแล้วที่ผมมารีวิวให้ดู TNW K 16 ครับผม ก็ วันนี้เท่านี้กันนะครับ ริโชค มารีวิวให้ดูสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฮัลโหล test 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 สวัสดีครับผมสนใจก็คลิกลิงก์ อุดหนุนได้เหมาะกับการใช้ใกล้ๆนะครับผมเหมาะกับการใช้ใกล้ๆนะครับถ้าไกลๆคงต้องเป็น ราคาที่มันมากหน่อยแล้วก็ มีการดูดเสียงไกลๆได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะไม่ใช้อะไรละเอียดยิบยับแบบคุณภาพแจ่มสุดยอดระดับสตูดิโอก็ตัวนี้เลยนะครับผมแนะนำครับสวัสดีครับ